สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อสนั่นศักดิ์สมทองนะครับ เรียกสั้นๆว่าโอ เป็นพัฒนากรรับผิดชอบตำบลนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ทำให้สุดกำลัง ผลประโยชน์จะเกิดแก่ชุมชนเองครับ กล้ามาก็กล้าทำนะ สูงท่านจะทำงานเหมือนผ้าขาวม้าผืนนี้ ยินดีต้อนรับครับ
ผ้าขาวม้าทำอะไรได้บ้าง คาดเอว โพกหัวกันแดด เช็ดเหงื่อ เช็ดตัวอาบน้ำ นุ่งแทนกางเกง ปูพื้นรองนั่ง หนุนหมอน พัฒนากรต้องออกไปทำงานกับคนหลายลักษณะ หลายคุณภาพ ต้องไปทำงานในท้องที่ที่สภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน เปียกบ้าง แห้งบ้าง จึงต้องใช้ไหวพริบ คือความรู้มาใช้ให้ตรงกับเหตุการณ์และสภาพแวดล้อม พัฒนากรต้องรอบรู้จึงจะทำงานได้สำเร็จ และในวันนี้จะนำทุกท่านไปติดตามการทำงานของนายสนั่นศักดิ์สมทอง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจและนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ งานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหนือคลอง หมู่ที่ 5 ตำบลบางกุ้ง ได้รับรางวัลชนะเลิศกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2565 และเป็นตัวแทนของจังหวัดตรัง ในการเข้ารับการประกวดระดับเขตตรวจราชการในปีเดียวกัน โดยให้โอกาสและช่วยเหลือ ส่งผู้ป่วยยาเสพติดเข้าค่ายบำบัด คืนคนดีสู่สังคม ผ่านกิจกรรมของขวัญจากกองทุน สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างการยอมรับแก่คนในสังคม ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ลดลง ขยายผลทุนตั้งต้นแห่งความดีงามให้กว้างขึ้น ผ่านการบ่มเพาะต้นกล้าของกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้ง 3 กลุ่มในจังหวัดตรัง ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้จริง แผนงานต่อไปคือ การขยายผลความดีงามนี้ให้ครอบคลุมทุกกองทุนในจังหวัดตรัง นำแนวทาง To be Number One มาบูรณาการทำงานร่วม การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ และมีการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า ผักสวนครัวตำบลบางกุ้ง เพื่อแบ่งปันเอื้ออารี ส่งผลให้ครัวเรือนในตำบลบางกุ้งทั้ง 1,232 ครัวเรือน มีผักปลูกทุกครัวเรือน ลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน สัปดาห์ละ 200 ถึง 600 บาท แผนงานต่อไป คือ ซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตามแนวทาง 1 พัฒนากร 1 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านทุ่งแดด หมู่ที่ 1 ตำบลบางกุ้ง ได้รับรางวัลชนะเลิศการรณรงค์การจัดตั้งกลุ่มดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2565 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 มีสมาชิกเริ่มต้น 107 ราย เงินสัจจะสะสมจำนวน 16,022 บาท ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก 119 ราย เงินสัจจะสะสมจำนวน 135,447 บาท ให้บริการกู้มาแล้ว 5 เดือน ผู้กู้ 10 ราย ยอดเงินกู้ทั้งหมด 30,000 บาท ประวัติการชำระเงินกู้มีวินัยดีทั้ง 10 ราย แผนงานต่อไป คือส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้าน กขคจ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และหมู่บ้านสัมมาชีพชุมชน งานกระจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยความถูกต้องของการจัดเก็บข้อมูลจปฐและความมุ่งมั่นของทีมปฏิบัติการตำบล ในการลงมือตรวจสอบข้อมูลทุกครัวเรือนทำให้ทราบปัญหาความต้องการ สามารถประสานความร่วมมือภาคีเครือข่าย ในการให้ความช่วยเหลือครัวเรือน ให้พ้นจากความยากจนทั้ง 5 มิติ กิจกรรมปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ได้ประสานงานกับพมจ.ตรัง สามารถปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยได้ 10 ครัวเรือน ส่งผลให้ครัวเรือนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย บ้านมีสภาพคงทนถาวร คุณภาพชีวิตครัวเรือนดีขึ้นตามลำดับ แผนงานต่อไปคือบูรณาการทำงานกับภาคีเครือข่าย สนับสนุนปัจจัย 4 แก่ครัวเรือนเป้าหมายที่ยังขาดแคลนหรือประสบปัญหา พัฒนาศักยภาพ สร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่ครัวเรือน โครงการโคกหนองนาโมเดลทั้ง 13 แปลง สามารถเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน พร้อมฐานการเรียนรู้มากกว่า 3 ฐานต่อแปลง ปัจจุบันครัวเรือนเป้าหมาย มีรายได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ 400 ถึง 1,200 บาท ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ครัวเรือนยากจนที่ตกเกณฑ์ TPMAP ส่งผลให้ครัวเรือนสามารถลดรายจ่าย และมีรายได้เพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ 150 ถึง 500 บาท แผนงานต่อไป คือการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โคกหนองนาสัญจร การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตร ตลาดนัดโคกหนองนา ส่งเสริมสนับสนุนการรวมกลุ่ม และการแปรรูปผลผลิต พร้อมเข้าสู่กระบวนการพัฒนาเป็นสินค้าโอ
สำหรับน้องโอนี่ครับก็เป็นคนที่ ตั้งใจทำงานนะครับตั้งใจทำงาน โดยเฉพาะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็คือ เข้ากับทีมงานนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในการวางตัวนะครับเหมาะสมนะครับกับ ในตำแหน่งหน้าที่นะครับน้องโอนี่ครับก็ หลายๆเรื่องนะครับที่ได้ช่วยเหลือนะครับในขององค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งนะครับทั้งฝ่ายท้องที่ และก็ฝ่ายท้องถิ่นนะครับในเรื่องของสตรีนะครับในเรื่องของ กิจกรรมโครงการต่างๆนะครับที่ได้ทำได้เกิดประโยชน์กับองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งก็ต้องบอกกับ ทางคณะกรรมการนะครับที่มาวันนี้ครับ ว่าน้องเขาเป็นคนตั้งใจทำงานจริง นะครับแล้วก็ ช่วยเหลือสังคมจริงนะครับวางตัวเหมาะสมนะครับกับข้าราชการนะครับขอบคุณครับ
เรียนตลอด ที่ผมอยู่ในตำบลวังคีรี ได้เห็นการทำงานของน้องโอที่ผ่านมาก็ส่งเสริมให้น้องโอในฐานะข้าราชการขอให้ประสบความสำเร็จในการประกวดครั้งนี้ครับขอให้โชคดีครับ
ที่ได้สัมผัสกับเขามานะครับถือว่า ท่านก็ ลงสู่ ชุมชนและลงสู่ประชาชนทั่วถึงและเข้า ถึงประชาชนเป็นอย่างดีนะครับหรือน้องโอนะครับเขาก็ มีบทบาทและหน้าที่ของที่รับผิดชอบ ในส่วนที่เขาทำงานอยู่แล้วก็ ลง ชี้แจงให้กับชาวบ้านในเขตชุมชน ที่มีกิจกรรมเข้าใจถึงหลักการ ขอชื่นชมในส่วนต่างๆที่เขารับผิดชอบงานเป็นอย่างมากนะครับถือว่า
ได้มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับ กับน้องสนั่นศักดิ์สมทองหรือว่าน้องโอ พัฒนากรที่รับผิดชอบนะครับใน ชุมชน วังคีรีเนี่ย นะครับส่วนตัวแล้วนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยได้มองเห็นน้องเนี่ย น้องโอเนี่ยครับ ในการทำงานในเกี่ยวกับด้านการพัฒนาชุมชน ซึ่ง เป้าหมายหลักๆ ก็คือส่งเสริมคุณภาพชีวิตของ ชุมชนในเขตที่รับผิดชอบนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเห็นว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ มี ความเป็นผู้นำนะครับเป็นลักษณะของข้าราชการที่ดีมีบุคลิกภาพ นะครับมีลักษณะการทำงานที่จะได้งานเนื้องานมาอย่างไรก็คือการกองตนกองคนกองงานชัดเจนตรงงานตามเป้าตลอดนะ
กำลังใจนะครับกำลังใจให้กับน้องโอนะครับพัฒนากรของเรานะครับ น้องโอเนี่ยมีความ น่ารักนะครับก็ผมเองก็ได้ปฏิบัติงานร่วมกับน้องโอนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบนะครับประสานงานประจำตำบลวังคีรีและตำบลบางกุ้งนะครับ ซึ่งตำบลที่ผมรับผิดชอบเนี่ยจะควบรวมไปถึงเทศบาล ตำบลนาวงด้วยนะครับซึ่งถือว่า เราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอดนะครับโอเนี่ยลักษณะนิสัยนะครับจะเป็นคนที่ร่าเริงนะครับยิ้มเก่งนะครับและเข้าใจง่ายนะครับการประสานงานเนี่ยจะได้รับคำชื่นชมนะครับจากพื้นที่บ่อยครั้งนะครับว่า พัฒนากรของเรานะครับจะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย จะไม่นั่งโต๊ะนะครับจะไม่นั่งโต๊ะในการทำงานส่วนใหญ่เวลาของน้องโอเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ หาตัวไม่ยากครับลงไปในพื้นที่ก็จะเจอนะครับไม่ว่าในพื้นที่มีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเจอน้องโอตลอดไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานของทางกรมพัฒนาชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของส่วนราชการต่างๆที่ลงไปในพื้นที่ เราก็จะได้เห็นน้องโออยู่ในงานนั้นกิจกรรมนั้นตลอดนะครับ น้องโอเนี่ยเป็นแบบอย่างนะครับในการวางตัวในการปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับข้าราชการรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆที่บรรจุเข้ามานะครับสุดท้ายนะครับผมขอให้กำลังใจน้องโอนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับน้องโอไว้นั่งอยู่ในใจของคณะกรรมการทุกท่านด้วยครับ
สำหรับนายสนั่นศักดิ์ สมทองหรือว่าน้องโอ ที่ได้เข้ามาทำงาน ในตำบลวังคีรีของเรา รู้สึกว่ามีความอบอุ่นเหมือนกับพี่เหมือนน้อง เหมือนลูกกับหลานเข้ากับชุมชนได้ดีมาก และยังได้สนับสนุนโครงการนำเสนอโครงการมาให้ในกลุ่มสตรีของตำบลวังคีรีได้เป็นอย่างดี และ ยัง แนะนำ กลุ่มอาชีพต่างๆให้ กับสตรีในตำบลวังคีรีด้วย และช่วย ตามข้อเสนอในโครงการต่อยอด โครงการเงินทุนหมุนเวียน ได้หลายโครงการในตำบล โอกาสนี้ขอให้น้องโอประสบความสำเร็จในการเข้าประกวดพัฒนากร ดีเด่นในชุมชน
และนี่คงเป็นคำตอบจากคำพูดของคุณตาในวันนั้น การทำงานของพัฒนากรก็เหมือนกับผ้าขาวม้าผืนนี้ ที่สามารถปรับใช้ได้ทุกบริบท สวัสดีครับ